สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงปัญหา กับตัวนี้ครับเจ้าตัวนี้ครับตัวเล็กๆนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวกระบอกดันโซ่ จะอยู่ตรงนี้ครับ <coughs> มีใครเคยสงสัยไหมครับว่า ทำไมรถใหม่ที่เราซื้อออกจากร้านมาเสียงมันถึงเงียบ แล้วก็เวลารถที่เราใช้มานานๆจะเสียงดังนะครับ เสียงดังเกิดจากตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ไปนานๆตัวนี้มันจะสึก หาเตะสึกหรือบูทตัวดันนี้จะสึก จะพัง เรามาดูการทำงานของมันนะครับ <coughs> เวลาตัวดันโซ่ดันตัวนี้ขึ้นไป จะทำให้โซ่ราวลิ้นตัวนี้นะครับตึง เสียงมันก็จะไม่เกิดขึ้นครับ แต่ตราบใดที่ ถ้าตัวนี้สึก ตัวนี้จะไม่กดโซ่นะครับ จะไม่กดโซ่ให้ตึงโซ่ก็จะหย่อน ครับ โซ่ราวลิ้นก็จะไปกระแทกกับ เสื้อสูบครับ ทำให้เสื้อสูบสึกหรอครับด้านใน หรืออาจจะทะลุออกมาได้ครับ เวลาเครื่องทำงานเสียงก็จะดังแกะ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  เดี๋ยวเรามาดูการประกอบนะครับ ตัวนี้ครับกระบอกดันโซ่ครับ แต่ตัวนี้มันสึกหรอแล้วครับเพราะว่า ปกติมันจะมีบูท ตรงปลายนะครับ บูท พลาสติก บูทยางนะครับ เพื่อป้องกันการเสียดสีของเหล็กกับเหล็กครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นสปริงครับ ใส่ด้านล่างของตัวนี้ครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีน็อตตัวนี้จะเป็นตัวปิด เรามาประกอบ ไปด้วยกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ รูใส่ของกระบอกตัวดันโซ่จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราหันด้านนี้ขึ้นครับ ส่วนด้านนี้ที่มีลูกปืนเล็กๆนี่จะเอาไว้ด้านล่างครับ ลองเขย่าดูนะครับถ้ามีเสียงดังกอกแกกกอกแกกลูกปืนขยับตัวได้แสดงว่ามันยังใช้ได้ครับ ไม่เสียหายแต่ว่า ถ้าเขย่าไปแล้วลูกปืนไม่ขยับเลยแสดงว่า ควรเปลี่ยนแล้วครับมันสึกหรอแล้วครับ ใช้ไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวไปเอาบูทมาใส่กันนะ ผมจะลองใส่ให้ดูก่อนนะครับโดยที่ไม่มีบูทนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไง นะครับ นะครับ สองตัวนี้นะครับกระบอกดันโซ่กับตัวนี้จะเป็นตัวด้านบนนี้จะเป็นเหล็กครับ แต่โดยปกติแล้วตัวดันกระบอกดันโซ่ตัวนี้จะมีบูทยางครับผม <coughs> ไว้กันกระแทกกันนะครับ นี่ครับจะลองอยู่หัวนี่ครับ เวลามันกระแทกกันจะไม่เสียงดัง เวลา นี่ครับ เวลามันทำงานนะครับ แต่เวลาน้ำมันเครื่องเข้าไปอยู่ในกระบอกดันโซ่แล้วนะครับตัวนี้จะไม่ค่อยยุบเยอะเท่าไหร่ครับ มันจะดันขึ้นมาครับจะยุบได้นิดหน่อยครับ จะทำให้โซ่ราวลิ้นตัวนี้ตึงจะไม่มีเสียงดังกอกๆแกกๆในตัวเครื่องนี่นะครับ บริเวณนี้ครับพอเวลาสตาร์ทเครื่องเสียงจะดังแกกๆๆๆเกิดจากตัวนี้ครับโซ่ราวลิ้นครับไปเสียดสีครับ เสื้อสูบนี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ มีส่วนด้วยนะครับ ถ้าบูทมันสึกหรือบูทมันหลุดออกไปครับ เพราะเหล็กชนเหล็กมันก็มีเสียงแบบนี้ครับ นะครับ แป๊ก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 เพราะการทำงานของเครื่องมันจะกระแทก จะดันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ มันเลยยุบตัวง่ายครับแต่เวลาเราใส่น้ำมันเครื่องลงไปกดแทบจะไม่ค่อยลงครับ การให้ตัวจะนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาใส่บูทตรง กระบอกดันโซ่ให้ดูกันนะครับ บูทตัวนี้นะครับ จะอยู่ปลายกระบอกดันโซ่ครับ ไว้ลดการกระแทกของเหล็กกับเหล็กครับ ทำให้เสียงไม่ดังครับ เรามาใส่ นี่ครับ <coughs> บูทตัวนี้จะอยู่ตรงปลายกระบอกนี่ครับ ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับสอดขึ้นมานะครับ ตามด้วยสปริงเหมือนเดิมครับ ด้านที่เล็กนี่ครับเสียบเข้าไป ด้านใหญ่ไว้ด้านล่าง หลังจากที่เราประกอบเข้าไปเสร็จนะครับ เห็นไหมครับ กระบอกตัวดันโซ่ครับบูทอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็จะยกขึ้นนะครับ แรงกดก็จะเยอะกว่า ไม่มีบูชตัวนี้นะครับ เพราะว่ากระบอกตัวดันโซ่นี่ถ้าใส่บูชเข้าไปก็จะสูงขึ้นประมาณอีกเกือบเซนนะครับ ดันตัวนี้ขึ้นครับ กดโซ่ราวลิ้นให้ตึงมากครับ เวลาเราใส่น้ำมันเครื่องอะไรเข้าไปมันจะดันแบบ กดตึงครับไม่มีเสียงครับ เสียงจะเงียบครับ แต่ถ้า ตัวนี้กับตัวนี้สึก เสียงจะดังผิดปกติเลยนะครับ นี่ครับเรามาดูอีกปัญหาหนึ่งกันนะครับ จะอยู่ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมลองถอดให้ดูครับ นี่ถอดน็อตไว้แล้วถอดออกมาให้ดูครับ นี่ครับ มีน็อตยึดตัว เอาตัวนี้ครับ ลืมบอกไว้ครับตัวนี้เป็นเครื่อง LIFAN 125 cc นะครับ แต่ส่วนมากก็จะคล้ายๆกันครับของดีมกับเวฟ จะใช้อะไรแทนกันได้หมดครับ ต้อง ออกยากหน่อยนะครับออกมาแล้วครับ <coughs> นี่ครับ ตัวดันโซ่ครับตัวกดโซ่ราวลิ้นครับ ดันโซ่ราวลิ้นให้ตึงครับ และอีกปัญหาหนึ่งนะครับมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับตัวนี้สึกแล้วครับ มีรอยเหล็กกับเหล็ก เสียดสีกันนะครับจนเป็นร่องนะครับปกติมันจะเรียบ กลายเป็นปากฉลามนะครับเนี่ย นะครับ สึก รอยสึกแบบนี้นะครับเป็นเพราะว่าไอ้บูช ตัวสีดำตัวนี้นะครับ มันแตกหรือมันหลุดออกจาก กระบอกดันโซ่ครับเลยทำให้สองตัวนี้ตัวนี้กับกระบอก กระแทกกันครับ จึงทำให้มันสึกครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่นะครับเดี๋ยว เชื่อมพอกตัวนี้ครับพอก เชื่อมพอกให้เต็มแล้วก็ ใช้ ไฟเบอร์นะครับเจียให้มันเรียบเหมือนเดิมก็ได้ครับ ว่า ส่วนต่างๆยังไม่เสียหายนะครับ จะมีตรงนี้แค่จุดเดียวครับแก้ไขได้ครับวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆครับเรามาเชื่อม ปิดทับแล้วก็เจียให้เรียบเหมือนเดิมครับตัวนี้ครับ ไม่ต้องซื้อใหม่ครับ นี่ครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ เห็นนะครับ ลองประกอบให้ดูแป๊บนึงทำงานของมันนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ มีน็อตตัวผู้ตัวนะครับผมจะล็อกเข้าพลางๆก่อนนะครับ ยังไม่แน่นเท่าไหร่ ลองให้ดูนะครับ นี่ครับ พอกระบอกดันโซ่ดันขึ้นไป ตัวนี้ก็จะมากดโซ่ราวลิ้นนะครับ ให้ตึงครับ เสียงจะไม่ดังนะครับ เวลาเครื่องทำงาน แต่ว่าถ้ากระบอกดันโซ่สึก บูชตัวนี้หาย หรือไอ้ขาเตะตัวนี้สึก จะทำให้โซ่ราวลิ้นตัวนี้นะครับ หย่อน แล้วก็มาเสียดสีกับตัวนี้ครับ เสื้อสูบ แล้วก็ทำให้เกิดเสียงดังกอกแกกกอกแกกเวลาเครื่องทำงานครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าเราไม่รีบแก้ปัญหานะครับ ตัวโซ่ราวลิ้นนี่จะไปเสียดสีกับเสื้อสูบจนเสื้อสูบทะลุได้นะครับ เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวพวกนี้นะครับ จะมีอายุการใช้งานของมันนะครับ ใช้งานไปสักพักหนึ่งมันจะแข็งตัว แล้วก็เมื่อมันชนกับเหล็กตัวนี้ครับ มันก็อาจจะแตกหรือสึกหรอได้ครับ หลักๆคือต้องดูแลรักษาครับ คอยฟังครับเสียง ถ้าเสียงมันเปลี่ยน เสียงดังกอกๆแกกๆต้องมาเช็คตัวนี้ครับ กระบอกดันโซ่ บูชดันโซ่ แล้วก็ตัวกดโซ่ราวลิ้นครับ ว่ามันยังสภาพดีอยู่เหมือนเดิมไหม ตอนนี้กระบอกตัวดันโซ่ยังทำงานไม่เต็มที่นะครับ นะครับ ดูแรงยุบครับ เรากดดันขึ้นแค่นี้ก็หย่อนนะครับ ทำให้โซ่หย่อนนะครับ ตัวราวลิ้นจะยังไม่ตึงครับ เราต้องเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ลงไปในรูนี้ครับ รูของกระบอกดันโซ่นะครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปนิดนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำมันลงไปในตัวกระบอกโช้คนี้ได้ประมาณหนึ่งนะครับ เรามากดระยะยุบของมันก็จะน้อยลงครับ แต่เราต้องเติมอีกนะครับ จนกว่าระยะยุบของมันจะแทบจะเหลือนิดเดียวครับ นี่ครับ หลังจากที่เราเติมได้ใกล้เคียงนะครับ ระยะยุบของมันแทบจะไม่มีแล้ว ยุบได้ประมาณนี้ครับ ตัวกระบอกโซ่ดันโซ่จะยุบได้ประมาณนี้ครับ แรงกดโซ่ก็จะเยอะนะครับ จะตึง
คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณ